นะ สวัสดีครับ ผม bint ร้องไปเรื่อยนะครับ วันนี้ก่อนนอน เรามา สั่งลากันด้วยโยเกิร์ต ที่เขาบอกว่าโคตรโคตรของโคตร อร่อยแล้วก็โคตรโคตรราคาสูงยี่ห้ออะไรเนี่ย โมเวนพิก เอาเลยสักอย่างนี้แหละ ช่างมัน รสสตรอเบอรี่ เรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่ามันจะน่ากินขนาดไหนเนี่ยโอ้โหราคาเป็นร้อยเลยนะถ้วยเล็กแค่เนี้ยดูดิ โอ้โหดูข้างในดูข้างใน แม่ ทำไมหน้าตาไม่เหมือนโยเกิร์ตบ้านเราเลยนะ น่าขอเลียนะ <laughs> โอ้โห แค่เลีย แม่ง ไม่สมราคาเลยวะ <laughs> รสชาติไม่สมราคาเลยอ่ะ มาลองดูดิเราลองชิมจาก texture ข้างบนกัน ตัวแยมสตรอเบอรี่มันเป็นไง เออ ได้เรื่องได้เรื่อง ได้เรื่อง ไหนแล้วลองดูโยเกิร์ตข้างในสิ นี่ครับเนื้อโยเกิร์ตข้างใน มันจะบอกไม่ถูกมันเป็นเหมือน เนื้อโยเกิร์ตมันไม่ได้เหมือนเนื้อโยเกิร์ตบ้านเรานะ มันเป็นก้อนเหมือนก้อนชีสเลยนะ นี่นะเดี๋ยวผมจะลองกินแบบเปล่าๆนะแบบ <laughs> อับดุลก็อับดุลนะ <laughs> เจอโยเกิร์ตถ้วยนี้เข้าไปเป็นร้อยผมก็ยอมเสียผมบอกให้เลย กินยั่วๆก่อนนอนนะเพื่อนๆนะ โอเคไหม แค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมีงบใหม่เดี๋ยวจะหาของแพงๆมารีวิวให้อีกนะ โอเคปะ บ๊ายบายอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง bint ร้องไปเรื่อยด้วยตอนนี้กูทำทุกคอนเทนต์อะ วันไหนว่างกูก็เล่นกีตาร์วันไหนว่างกูก็รีวิววันไหนว่างกูก็ทำแม่งทุกคอนเทนต์แหละโอเคปะ เพื่อนชอบวันไหนก็กดไลค์กดแชร์ด้วยกัน อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะว่าใครมีโยเกิร์ตที่แบบยี่ห้อแพงๆดีๆแนะนำอีกเดี๋ยวผมจะหามารีวิวให้นะโอเคบ๊ายบายฝันดี